คุณให้คนอื่นเขามีโอกาสได้มาดีกว่า ที่เขาตั้งใจอยากจะมา
อืมอืม
มันก็เลยแบบว่ามันสถานที่มันมีคุณค่ามันไม่ใช่แบบ ใครอยากมาก็มา ฉันไม่ได้อิน แต่ฉันแค่อยากมาได้รูปลงเฟซเพื่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มี
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างเงี้ยเลยนะเออดีอัน
ใช่
มันเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แบบไม่ได้แบบทั่วไปแล้วกัน
เนอะ
เดี๋ยวนี้มันพอมันเรามีชื่อมีชื่อเสียงคือ
คนรู้จักคิด
คนไม่ได้รู้จักว่าอันเป็นเจ้าของโฮมสเตย์หรอก แต่เขารู้จักแค่โฮมสเตย์นี้มันดังเขาไม่รู้ว่าเป็นอันเพราะอันไม่ลงหน้าตัวเอง
อ๋อ
ใช่ อันไม่เอา คือหมายความว่าเราไม่เอาตัวเองไปขายว่าเราเป็นคนที่เออคนติดตามเยอะแล้วทำโฮมสเตย์นะคุณต้องมาโฮมสเตย์เรา ไม่ใช่ อันอะต้องการให้กลุ่มเป้าหมายที่มาสนับสนุนอันคือคนที่ เห็นภาพของสถานที่ที่นี่แล้วแบบ
อยากมาพักจริงๆนะพักใจ
ไม่ได้เห็น
เออเขาเรียกอยากมาพักใจจริง
อินกับสถานที่ไม่ได้อินกับเรา
ๆอืม
ก็เลยแบบมาแล้วเขาก็แบบได้ได้ซึมซับมันเต็มที่ อันนี้มัน
มันหนูพูดละ
ใช่หนูก็เลยมีความรู้สึกว่า
พี่หมวยถือสิ
สถานที่ของหนูมันมันมีคุณค่า
ใกล้ๆหน่อย
แล้วก็ ใครใครที่ได้มาบางครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ เขาโหยหา
มันสบายใจ
สถานที่นี้มานาน
อืม
แล้วเขาบางคน เอ่อแบบ ไม่เคยมีโอกาสได้เที่ยวเลย ลองมาเที่ยวคนเดียวที่นี่ครั้งแรกอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ รู้สึกว่า เขาให้คุณค่ากับเรามากเลยนะสำหรับ คนที่ตั้งใจมาจริงๆแต่บางคนก็นั่งรถบัสมาจาก
โอ้โห
ไกลอะพี่พี่หมวยแบบนั่งมาจาก
ตั้งใจมาเลย
แตะที่ตัวเลข
นั่งเครื่องมาจากหาดใหญ่
อืม
มานี่มาลงกรุงเทพจากกรุงเทพนั่งรถบัสมาลงโคราชโคราชนั่งรถตู้มาที่นี่ต่อ
อ๋อ โอ้เพื่อมาที่นี่อย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบมาที่นี่แล้วหนูแบบเออมันเป็นความประทับใจที่แบบ
เขาก็ยังมานอนอย่างนี้ได้ เขาไม่
ใช่เขาอยู่ทะลงทะเลแม่เขาก็โหยหาอย่างเงี้ยเขาโหยหาแค่นี้แหละบางคนไม่มีบ้าน
ถือตัว
เขาก็อยากมาสัมผัสความรู้สึกการของการอยู่บ้านอีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
ของเราโหยหาเลยการกางเต็นท์ <laughs> เพราะซื้อเต็นท์แล้วไม่ได้กางสักที <laughs> ไม่ต้องซื้อมีอุปกรณ์ให้แล้วพร้อม
อันนี้ไม่ต้องซื้อกลางอยู่แล้ว
ก็เลยแบบ มันก็รู้สึกดีค่ะอย่างพี่รัฐพาพ่อกับแม่มาก็เป็นความรู้สึกที่รู้สึกดีเพราะว่า แม่บางบางทีพอ อย่างวัย พ่อแม่อย่างเงี้ย เขาจะไม่ได้อินละก็จะไปทำไมมันก็เหมือนบ้านเรานั่นนี่เมื่อก่อนบางคนเขา คิดคนละแบบเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้อยากมาไม่ได้อยากเนี่ยแต่ว่าดีที่เขา อยากมาเที่ยวอยากคือมันไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่เขาเคยเห็นแหละแต่ความรู้สึกที่เขาได้มาใช้คือเขาได้มาใช้ร่วมกับพี่รัฐร่วมกับพี่หมวยได้เก็บความทรงจำด้วยกันเพราะว่า
มันไม่ได้เห็นนานแล้วแต่ อยู่ บ่อไร่ก็เห็นแต่ป่าเงาะป่าทุเรียนเขาแต่ไม่ใช่ของเรา
เขาก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความทรงจำ อ่าในบ้านปลายของเขาที่เขาได้เก็บ
เขาเรียกว่า Nostalgia
อ่า nostalgia มันจะมีการท่องเที่ยวเชิง
แปลว่า
nostalgia ก็คือ หวนคิดถึงความหลังอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เขามีเป็นอบรมนะ
คือถ้าอยู่ๆบอกให้มาเอาไหมเนี่ยอาจจะไม่มานะ แต่เรารู้ว่าถ้ามาปุ๊บ แล้วถ้าเขาได้คุยอ่ะ มันก็จะเหมือนกับมันจะเป็นไปตามธรรมชาติเหมือนที่เราเห็น
ได้เห็นบรรยากาศนะ
ก็จะคุย ที่เขาเคยทำ ใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนเขานึกอดีต เหมือนคนเล่าเรื่องอดีตให้ฟังอ่ะ เขาก็จะออกรสออกชาติ
เขาเรียกว่า ตอนนี้คนนิยมทำแบบหนูนี่แหละ เขาเรียกว่า Nostalgia
แล้วก็ดีที่แบบ คือพอมาอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบ อย่างนอย่างน้อยคือมันเป็นมุมเล็กๆที่ที่ให้เขาได้หวนกลับมาคิดถึงอย่างที่บอก
ใช่
อ่า
ก็คือบางทีภาพนี้มันไม่ได้มีในชีวิตจริงเขาตอนนี้แล้วพอเขาได้มาเห็นเขาก็
ได้หวนอ่าหวนนึกถึงอดีต
ครั้งหนึ่งเขาเคยมีอย่างนี้แล้วเราก็ได้แบบได้รับอ่าความรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ที่พ่อกับแม่เขาใช้ชีวิตมาเพราะเราไม่รู้เลยเพราะสมัยนี้ก็ไม่มีให้เห็นแล้ว
เออใช่ใช่
ใช่
ขนาดเราก็ยังเรายังย้อนวัยได้แค่นี้เอง
นี่ขอน้ำก็ไปกินบนรถ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็พ่อกับแม่สุขภาพแข็งแรงทาน กับข้าวได้เก่ง
กินได้หมด
กินได้ทุกอย่างคือบางคนเขาอาจจะ
เด็ดอย่าง
นั่นไม่ได้นี่ไม่ได้แต่นี่ค่อนข้างที่จะแบบสุขภาพแข็งแรง
ไม่ใช่แค่พ่อกับแม่ใช่ไหม พี่หมวยด้วยนะ <laughs> ดู
พี่หมวยก็กินเก่งพี่หมวยนี่อร่อยทุกอย่าง
ดูหน้า
อะไรก็
ทำ
อย่าง
อร่อย
กับข้าวเก่งด้วย
ดูหน้าไม่น่าจะใช่
ทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
<laughs> อร่อยทุกอย่าง
ใช่ใช่
ทำขอให้ทำมันเป็นอาหารให้กินน่ะอร่อยหมด
ด้วย
ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้ว
<laughs> ไม่จริงอะพ่อนะมันเรียกโกหก
ใส่ปากไปแล้วยังไม่ทันได้เคี้ยว
ยังไม่ทันได้เคี้ยวอย่างเงี้ยเนี่ยโอเค นี่ยังไม่ทันได้กินนะไม่ใช่ละ <laughs>
ค่ะของหนูก็ไม่มีอะไรมากก็รู้สึกดีใจแล้วก็ เอ่อรู้สึกดีที่ได้แบบต้อนรับ พ่อแม่แม่แล้วก็พี่หมวยที่ร้าน
อืม น่ารัก
ก็เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นเพราะว่าที่แรกมันจะมีอีกคนนึงที่เป็นลูกค้าเนาะแต่พอมันเหลือแค่ครอบครัวมันกลายเป็นว่าพ่อกับแม่ได้กล้าพูดอะไรมากขึ้นก็ทุกอย่างธรรมะจัดสรรตามนั้น
อืม จริงเอาหนังสือมาเผื่อเขาด้วยนะ แต่ถ้าเขาดันไม่มา
ใช่
อ๋อ
คนที่มาจะมาด้วย
ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ใช
เอ
ที่มา
่
ไว้เจอกันโอกาสหน้า
อ ค่ะนี่พี่ร้านหนังสือมาให้ด้วยค่
เดี๋ยวพาเพื่อนมาใหม่
อ๋อ
ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เราต้องกดหยุดกันปะ
แต่จะไปเจอกันที่ไหนก็ไม่รู้นะ
กดปิดเลย